โอ้ยเด้อนางสมหัวใจก็พยาข้อกัดไม่ กัดไม่ไม่บ่อยเห็นภายในเห็นพื้นความเก่าอดีตตั้งแต่เขากำพาอยู่คบพบคนแจ้งแยกแบ่งชีวิตปีต้นทางกันจบที่บ่อนทางเลี้ยงลูกใจแม่มุ่งจะเป็นผู้สุขต่อพ่อแม่คอยส่งให้เรียนลูกส่วนเดชะชันจบแค่มาสอบก็มาสายแต่ที่ต่อยการเรียนว่าคนทางบ่มีทุนและจันเขาสอสมทนงตัวบ่ได้เพราะความรู้บ่มีคนดีความรู้สุขเด่นเอาสอบก็เป็นผู้ปริญญาหายใจในโชคชะตาไม่รู้ภาษาจะตอบว่าอย่างไรใจความนั้นผมเขียนมา
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ติดตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับวันนี้ก็เอาเครื่องเสียงไปลงงานบวชเนาะนะครับเป็นงานทำบุญนะครับข้างบ้านเนาะนะครับผมนะการทำเครื่องเสียงของผมเนี่ยนะครับทุกวันนี้ไม่ได้รับงานแบบเป็นอาชีพนะครับ อ่าถ้าไปงานก็จะเป็น อ่าการทดสอบนะครับหรือบทเรียนที่นำมาปรับปรุงนะครับมาเล่าให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ราคาที่รับก็น้อยมากนะครับทุกวันนี้เพราะว่าเครื่องเสียงไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับสำหรับผมนะนะครับก็ power amp ผมใช้ นะหนึ่งแท่นขับเบสหนึ่งแท่นขับกลางแหลมนะครับก็ตัวหน้าไม้นี่ก็ผมก็ใช้ขับเบสนะข้างละสี่ดอกนะครับใช้ขับสิบสองนิ้วข้างละสี่ดอกส่วนตัวล่างก็ ขับกลางข้างละสองดอกสิบสองนิ้วเหมือนกันครับ ถ้าตีกำลังวัตต์ก็ตกแท่นละ แท่นละพันวัตต์แค่นั้นเองนะครับตกข้างละห้าร้อยวัตต์แค่นั้นเองนะครับกำลังวัตต์ไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะนะครับมิกเซอร์ผมก็จะใช้เป็นของ Bosstec นะครับผมนะสิบสอง Channel นะครับนะก็ใช้ประมาณนี้ครับใช้เอฟเฟกต์นอกนะครับมิกเซอร์ก็ ราคาไม่ค่อยสูงมากนะครับอนาล็อกเสียงดีนะครับไมค์ผมใช้เป็นไมค์สายทั้งหมดนะครับก็ ไม่ได้รีวิวให้ดูตอนใช้ไมค์เนาะไมค์ผมงานนี้ผมใช้ห้าตัวนะใช้ไมค์สายห้าตัว นะครับก็ประมาณนี้ครับเครื่องเสียงมีอะไรมากแล้วก็ใช้ pre-cross นะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กประมาณนี้นะครับที่ใช้งานก็ประมาณนี้ครับ pre-cross ของสันซาวนะครับก็ของช่างสันนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับออกงานนะครับ อ่าก็เลยนำมารีวิวเพื่อสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับในส่วนของตู้เบสใช้สิบสองนิ้วเป็น J-Bin นะครับ อ่าหลายคนจะถามว่าสิบสองนิ้วดังดีไหมมันก็ดังดีเท่าสิบสองนิ้วนะครับนะมันมันก็ดังดีเหมือนกับตู้หน้าเปิดนั่นแหละนะครับอย่าตู้อย่าเอาตู้หน้าเปิดไปเทียบกับตู้หน้าปิดนะครับผมนะแนวเสียงคนละอย่างกันแล้วก็อย่าเอาสิบสองนิ้วไปเทียบกับสิบห้านิ้วนะครับอย่าไปเทียบกับสิบแปดนิ้วนะครับ นะเสียงก็ถือว่าใช้ได้ครับสังกะสีสั่นเลยทีเดียวสำหรับสิบสองนิ้วนะครับอยู่ที่การ mix อยู่ที่ดอกด้วยนะครับดอกเสียงกลางและเสียงเบสเป็นดอกรุ่นเดียวกันนะครับดอกกลางและดอกเบสเป็นดอกชนิดเดียวกันนะครับผมนะนะทำไมผมใช้แบบนี้เพราะว่าบางงานผมอาจจะเอาตู้เบสไปทำเสียงกลางนะครับถ้าเป็นงานเทศผมเอาตู้เบสไปตั้งแล้วก็เอาแหลมจรวดมาวางด้านบนก็จะเป็นเบสผมก็จะเป็นเสียงกลางและผมก็จะใช้งานได้หลากหลายนะครับอันนี้คือความคิดของผมนะครับทำไมไม่เล่นสิบห้านิ้วล่ะนะครับสิบห้านิ้วยกไม่ขึ้นครับขนาดตู้เปล่ายังยกไม่ขึ้นเลยนะครับสิบห้านิ้วหนักมากแล้วก็ใหญ่สิบสองนิ้วยกคนเดียวพอดีนี่การติดตั้งผมก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็บ้านๆนะครับด้านหลัง speakon เยอะแยะไปหมดเพราะโยงไปหมดนะครับ ก็สายมาจากขยายก็มาเข้าหนึ่งตู้แล้วก็โยงไปอีกหนึ่งตู้นะครับตู้ที่สอง สองโยงไปตู้ที่สามตู้ที่สามโยงไปตู้ที่สี่นะครับก็ต่อแบบนี้ก็ใช้ speakon เยอะเหมือนกันแต่ที่เท่าแต่ทำไมถึงต่อแบบนี้เพราะว่ามันใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับผมนะนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการต่อตู้ลำโพงแล้วกันเนาะนะครับผมนะนี่ครับกลางก็ประมาณนี้นะครับผมนะมีใส่ขาตั้งสองใบเพราะว่าจะบังคับทิศทางเสียงให้ไปซ้ายไปขวานะครับปกติก็จะเอาไปตั้งเป็นระยะนั่นแหละครับแต่ผมขี้เกียจนะครับผมนะก็เลยเอาตั้งจุดเดียวนี่แหละพอแล้วนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ในส่วนของชุดตู้เสียงกลางกับเบสเนี่ยนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ นะราคาผมไม่แน่ใจนะน่าจะ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สามหมื่น กว่าบาทนะถึง สี่หมื่น ได้นะครับก็ถือว่าราคาสูงเหมือนกันนะครับจะรวมตู้เสียงกลางรวมเบสสิบสองนิ้วทั้งหมดดังรูปเฉพาะตู้นะครับก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับถ้าไปรวม mix รวมอะไรด้วยต่างๆก็ชุดเครื่องเสียงผมชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่น ได้นะครับ หกหมื่น ได้นะครับ power amp ประกอบที่ผมประกอบก็ต้นทุนสองแท่นนั้นก็อยู่ประมาณหาไหลมือสองมาใส่ด้วยก็อยู่ประมาณ สองแท่นนะครับก็อยู่ประมาณไม่เกิน หกพัน บาทประมาณนั้นนะครับนะที่แพงก็จะแพงเพราะตู้เพราะว่าตู้ใหม่แล้วก็ดอกใหม่ทั้งหมดผมจะไม่ใช้ดอกมือสองนะครับส่วนตัวผมนะ ไม่ชอบใช้ดอกมือสองนะครับในส่วนของหลอดไฟก็เป็นหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์อยู่แต่ว่าจะเป็นบัลลาดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับของ Philips นะครับเพราะว่าใช้งานมาเกือบสิบปีแล้วนะครับก็ยังใช้ได้ดีอยู่ก็เลยไม่ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเหมือนเรามีรถยนต์เนาะนะครับมีรถหนึ่งคันแล้วนะครับจะไปซื้ออีกคันหนึ่งก็ไม่มันก็ไม่จำเป็นนะครับ แอล อี ดี ก็ถ้าหลอดพวกนี้เสียผมก็จะเปลี่ยนไปใช้หลอด แอล อี ดี ครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการลงเครื่องเสียงนะครับในงานบวชนะครับผมนะส่วน อ่านะครับท่านไหนนะครับที่อยากฟังเสียงนะครับสิบสองนิ้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะเราก็คงอาจจะได้เจอกันในงาน demo เครื่องเสียงนะครับช่วงเข้าพรรษานะครับแต่ถามผมว่ามันเสียงดีไหมผมว่ามันเสียงดีอะนะครับผมนะแต่ว่าถ้าจะเป็นลูกโตเหมือนกับสิบห้านิ้วสิบแปดนิ้วมันไม่โตขนาดนั้นนะครับมันได้ฟังเพราะนะครับเสียงดีนะครับเสียงดีมากนะครับเวลาเราฟังไม่ไม่รำคาญนะฮะคนแก่บอกว่าโอ้เสียงดีมากนะครับเสียงดีคือเบสเบสมันพอดีครับเวลาเราอัดมันพอดีนะถามว่าเหมือนเบสรถยนต์ไหมมันก็ไม่เหมือนเบสรถยนต์นะครับเหมือนเราฟัง home theater นะครับเหมือนเราฟัง home theater เบสมันออกพอดีเวลาเราอัดมัน มันมันออกนิ่มนะฮะออกนิ่ม เสียงกลางผมมันแหลมใสแล้วก็ จะไม่บาดหูนะครับผมอัดแรงๆเนี่ยก็ ไม่ไม่มีใครบ่นว่าหนวกหูนะครับ เท่าที่ใช้ตู้เล็กมาถ้าเป็นตู้ใหญ่เนี่ยผมเปิดขึ้นมาไม่เกิน อ่าห้านาทีต้องต้องบอกลดเสียงแล้วนะครับแต่ตัวนี้มันมันฟังพอดีนะครับฟังพอดีมากนะครับอ่านะครับเราเน้นกลางนำเบสนะครับนะไม่ได้เน้นเบสนำกลางเพราะว่าเวลาฟังเราฟังเสียงกลางแหลมนะครับนะแต่บางท่านก็จะชอบเบสนำกลางนะครับผมมันก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับแต่ส่วนของคนที่อายุเยอะนะครับหรือว่าคนที่ชอบในน้ำเสียงจริงๆเขาก็จะชอบกลางนำเบสนะครับมันก็จะฟังได้อ่านิ่มนวลนะครับไพเราะนั่นเองนะครับสำหรับใครที่นะครับ อยากลอง สิบสอง นิ้วนะครับช่างไหนก็ได้ครับของใครก็ได้ลองลองหามาใช้ดูทำไมผมเลือกใช้ตู้หน้าเปิดนะครับตู้หน้าเปิดเนี่ยนะครับมันจะไม่กินกำลังวัตต์ของขยายนะครับ อ่ามันไม่กินกำลังวัตต์ของขยายแต่ว่า อ่าถ้าลูกกระแทกเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่แรงเหมือนเหมือนตัวหน้าปิดนะครับหน้าเปิดนะมันก็จะออกนิ่มๆนะครับนิ่มๆเหมือนเหมือนตู้มอนิเตอร์แล้วเราใส่เบสนั่นแหละออกประมาณนั้นครับผม นะเหมือนตู้มอนิเตอร์นะครับตู้เสียงกลางแล้วเราใส่เบสก็ออกประมาณนั้นแต่ว่าเบสมันจะได้ลึกกว่านะครับแค่นั้นเองนะฮะเบสมันก็จะได้ลึกกว่าถ้าใครที่จะไปเล่นตู้หน้าปิดก็เล่นได้นะครับสำหรับสิบสองนี้แต่ผมว่าตู้หน้าปิดมันกินกำลังวัตต์ ของ power amp ต้องใช้ power amp วัตต์สูงขึ้นไปอีกนะครับผมนะต้องดันแรงขึ้นไปอีกนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันหนักกว่ากว่าตู้ J-Bin เพราะมันต้องมีลิ้นมีอะไรซับซ้อนกว่า J-Bin นะครับแล้วขนาด J-Bin ก็ถือผมก็ถือว่ามันหนักแล้วนะครับ ก็โรงงานเครื่องไฟก็ถ่ายมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันเนาะนะครับผมเพื่อเอาไปใช้ไปปรับปรุงนะครับในส่วนของ งานเครื่องเสียงของตัวเองเนาะนะครับก็เราอย่าไปนะครับตามกระแสนะครับ อย่าไปตามกระแสให้มากนะครับ ถ้าจะรับเป็นอาชีพจริงๆอันนี้ตามกระแสได้ครับแต่ถ้าจะทำไว้ร้องไว้ฟังต้องหาจุดที่ตัวเองชอบนะครับหาจุดที่ตัวเองชอบก็จะพอนะครับก็จะ balance นะครับ อ่า mix นะครับชุด mix ชุด cross นะครับ pre cross เนี่ยนะครับรวมกันทั้งหมดที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนะไม่รวมโน้ตบุ๊กนะครับ ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ หมื่นห้าพัน ได้นะครับ หมื่นห้าพัน ได้รวมโต๊ะด้วยนะรวมโต๊ะไม่รวมโน้ตบุ๊กเนาะก็มี pre มีเอฟเฟกมี mix นะครับก็ประมาณ หมื่นห้าพัน นี่แหละนะครับผมนะคร่าวๆน่าจะประมาณนี้รวมสายสัญญาณนะครับ ก็ ประมาณ ห้าหมื่น เกือบ หกหมื่น ได้เครื่องเสียงชุดนี้รวมสายไฟสายลำโพง speakon ขาตั้งเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อ่าทำไมนะครับไม่ซื้อแบบ สำเร็จไปเลยช่างเอ็กซ์สิบแปดนิ้วไปเลยนะครับโอ้สิบแปดนิ้วยกไม่ได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่ง power amp ถ้าเป็นแอมป์จีนเนี่ยนะครับหาหลายยากนะครับถ้าผมประกอบเองอย่างเงี้ย เราใช้งานไปเรารู้ใจ <laughs> นะครับรู้ใจเครื่องเรานะครับใช้งานทั้งวันครับเปิดทั้งวันวันวันงานนี่ผมเปิดทั้งวันเลยนะครับวันมันจะมีวันแรกที่เขาตั้งเต็นท์แล้วก็ห่อข้าวต้มกันเนี่ยคือเปิดตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยครับ power amp ก็ไม่พังนะนะครับเล่นจน อัดเต็มที่เลยนะครับแต่ก็ ผมปลื้มนะครับในเครื่องเสียงชุดนี้มากเพราะว่า ด้วยน้ำเสียงแล้วผมผมถือว่าโอเคผ่านนะครับสำหรับคนที่ชอบเสียงดีนะนะครับใครที่ชอบเบียดโตๆก็ไปเล่นสิบแปดไปเล่นยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมนะอย่าเอามาเทียบกันนะครับอย่ามาเทียบกันเนาะนะครับผมนะ Power Amp ก็ใช้ถูกๆแบบนี้แหละนะครับนะใช้แพงก็รับงานถูกนะครับไม่คุ้มนะครับเนี่ยแบบเนี้ยรับงานได้เปิดฟังได้นะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ